สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเมนูที่ 4 แล้วนะคะ ที่เราได้ทำกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะทำไก่กรอบซอสเกาหลีค่ะ เรามาดูอุปกรณ์แล้วก็ วัตถุดิบที่เราใช้กันวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีไข่ไก่นะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำมันค่ะ จินจะใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ เพราะว่าที่บ้านจินมีน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ แต่ว่าให้ดีนะคะ ต้องเป็นน้ำมันปาล์มนะคะ เพราะว่าทอดออกมานะคะ สีจะสวยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคะน้าค่ะ ตัวคะน้านะคะ เราจะหั่นก้านออกนะคะ แต่เดี๋ยวจินจะทำอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คือล้างเสร็จแล้ว เอาก้านออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมหั่นอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็หน้าอกไก่ของเราค่ะ หน้าอกไก่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาทำอีกทีนึงค่ะ ต่อมานะคะก็จะมีแป้งกรอบค่ะ แป้งกรอบแล้วก็เกล็ดขนมปัง ส่วนตัวซอสของเรานะคะ ก็คือมายองเนสแล้วก็มะนาวค่ะ ไก่กรอบซอสมะนาวนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวคะน้านะคะ ที่เราเอาก้านออกแล้วนะคะ แล้วก็ม้วนๆๆๆนะคะ ต่อไปเราก็จะหั่นค่ะ หั่นเป็นฝอย แต่ว่าไม่ฝอยเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ เริ่มกันเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นคะน้านะคะ ที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะไปดูไก่กัน อันนี้ก็เป็นหน้าอกไก่นะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับจินนะคะ จินจะหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ เพราะว่าทอดง่ายแล้วก็สุกไวค่ะ จินจะติดหนังไปด้วยนะคะ เพราะว่าชอบกินหนังค่ะ ก็เลยไม่ได้เอาหนังออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นเต๋าค่ะ เมื่อเราหั่นไก่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ทำการหมักกันค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะต่อไก่ 1 ชิ้นนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราหมักเสร็จแล้วก็ออกจากหน้าตาออกมาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไป คลุกแป้งกัน ต่อไปนะคะ แล้วก็เอาไก่นะคะ มาคลุกกับส่วนผสมทั้งหมดของเรานะคะ อันนี้นะคะ จินก็จะเรียงลำดับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จินจะเอาไก่นะคะ มาจุ่มกับไข่ไก่ก่อนนะคะ แล้วก็แป้งกรอบ แล้วก็ตามด้วยเกล็ดขนมปังนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ นำไก่มาใส่ในไข่ก่อน จุ่มลงไปเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็ไปจุ่มแป้งค่ะ จากไข่ไก่ก็มาใส่ในแป้งกรอบของเรานะคะ แล้วก็คลุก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 ให้ อันนี้นะคะ เมื่อคลุกแป้งทั่วแล้วนะคะ ลืมบอกเคล็ดลับไปค่ะ ว่าถ้าสมมุติว่าอยากให้ไก่กรอบหรือว่าแป้งหนาขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ให้ทำซ้ำแบบนี้อีกรอบนึงค่ะ ก็คือคลุกไข่จุ่มไข่ไก่เสร็จแล้วก็มาจุ่มแป้ง แล้วก็จุ่มขนมปังอีกหนึ่งรอบนะคะ ทำซ้ำ2รอบแล้วแต่เลยค่ะ ว่าอยากได้แป้งหนา แต่จินอยากได้แป้งแบบบางๆกรอบๆค่ะ ก็เลยทำทีเดียวพอ ไป จุ่มแป้งเสร็จแล้วแล้วก็มาจุ่มเกล็ดขนมปังกันคลุกให้ทั่วเลยค่ะ นี่ค่ะหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะเราไม่คลุกให้มันเป็นกระจุกนะคะเราพยายามคลุกขนมปังให้มันทั่วนะคะไม่ต้องคลุกเยอะนะคะพอประมาณอย่างนี้ได้แล้วค่ะแล้วก็เอาไปพักค่ะแล้วก็ทำชิ้นต่อไปเหมือนเดิมกัน เสร็จแล้วนะคะอันนี้นะคะก็เป็นไก่ที่เราคลุกเสร็จแล้วนะคะจินจะทำเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าทำเผื่อคนที่บ้านกินด้วยค่ะต่อไปนะคะเราจะไปตั้งน้ำมันทอด ตั้งกระทะและใส่น้ำมันลงไปค่ะข้อดีนะคะที่จินทำไก่เป็นชิ้นนะคะก็คือประหยัดน้ำมันแล้วก็ทอดง่ายค่ะ ใส่น้ำมันพอท่วมไก่นะคะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะเราก็หรี่ไฟให้อ่อนลงนะคะแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะสาเหตุที่เราหรี่ไฟให้อ่อนลงนะคะเพราะว่าไก่ของเรานะคะมีเกล็ดขนมปังอยู่นะคะถ้าสมมุติเราใช้ไฟแรงนะคะ เกล็ดขนมปังก็จะไหม้นะคะแล้วไก่ข้างในก็จะไม่สุกด้วยค่ะใช้ไฟอ่อนนะคะอย่าลืมนะคะใส่ลงไปค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะใช้ไฟอ่อนทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะทอดจนเหลืองกรอบน่ารับประทานค่ะ ทอดเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะคะตอนนี้ไก่ของเราก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะเหลืองทองเลยค่ะใช้ไฟอ่อนนะคะข้างในจะได้สุกแล้วก็เกล็ดขนมปังของเราจะได้ไม่ไหม้ค่ะ เมื่อเราเห็นว่าไก่ของเราได้แล้วนะคะเราก็ตักขึ้นนะคะแล้วก็ไปพักน้ำมันไว้ก่อนนะคะไปสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะแล้วก็ทำขั้นตอนต่อไปเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นไก่ที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะไม่อมน้ำมันเลยค่ะแล้วก็กรอบมากขั้นตอนต่อไปนะคะจะไปทำผักคะน้ากันค่ะ เมื่อเราทอดไก่เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาทอดผักคะน้ากันนะคะที่เราหั่นเอาไว้นะคะก็คือตั้งไฟก่อนนะคะ ทอดผักคะน้านี้นะคะก็คือเหมือนกับเราเจียวกระเทียมหรือว่าทอดหอมเจียวนะคะคือ ทอดเมื่อเห็นพอมันกรอบแค่นั้นนะคะแล้วก็ยกขึ้นเลยนะคะไม่ได้ให้มันกรอบจัดนะคะไม่งั้นมันจะไหม้นะคะ เมื่อน้ำมันร้อนนะคะใช้ไฟอ่อนอย่าลืมนะคะนี่เป็นคะน้านะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อเราเห็นมันสุกแล้วนะคะไม่ต้องรอให้มันกรอบจ๋าในกระทะนะคะไม่งั้นมันจะไหม้นะคะแล้วก็เราก็กระชอนขึ้นเสด็จน้ำมันเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นไก่ที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ใบคะน้านะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาทำซอส ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ใส่มายองเนสลงไปนะคะมายองเนสของจินนะคะก็จะมีความหวานมันนะคะจินจะไม่ใส่น้ำเชื่อมหรือว่าน้ำตาลเพิ่มนะคะเพราะว่าความหวานมันโอเคเลยนะคะจินจะเพิ่มแค่มะนาวนะคะเพื่อให้มีกลิ่นหอมแล้วก็มีความเปรี้ยวนิดนึงนะคะบีบมะนาวลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องบีบเยอะนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยนะคะแล้วก็เราจะไปจัดจานกันค่ะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ใส่ซอสลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เพิ่มสีสันนะคะ เพื่อให้รู้ว่าเป็นไก่ซอสมะนาวนะคะ ก็คือหั่นมะนาวนะคะ เป็นแว่นบางๆนิดนึงนะคะ ตกแต่งเพื่อเป็น signature นะคะ ว่าเป็นไก่มะนาว เฮ้ย มะนาวมาจากตรงไหนวะ มาจากตรงไหนวะ ก็ต้องชิมกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับไก่กรอบซอสมะนาวนะคะ เป็นเมนูออเดิร์ฟนะคะสำหรับอาหารภัตตาคารนะคะ ทำง่ายนะคะ วัตถุดิบน้อยนะคะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายนะคะ ออกมาหน้าตาน่าทานมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหนค่ะ นี่นะคะ เมนูไก่กรอบซอสมะนาวของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะให้ คนที่บ้านชิมนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน นี่ค่ะ ชิมเลยค่ะ หืม กรอบมาก รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ อร่อยไหมคะ โอ้โห กินไม่หยุดเลยนะคะ